สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาเก็บตกข่าวลูกหนังจากทางออสเตรเลียที่เป็นประเด็นดังในวงการฟุตบอลไทยของบ้านเราในวันนี้มาฝากกัน กับข่าวของทาง SBS ออสเตรเลียที่ได้มีการตีพิมพ์ข่าวเมื่อช่วงสายของวันนี้ว่า Brandon O'Niell มิดฟิลด์ชาวออสเตรเลียวัย 26 ปีมีโอกาสที่จะย้ายจากสโมสร Pohang ยูไนเต็ดในเคลีกของเกาหลีใต้เข้ามาร่วมทัพกับสโมสรยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยอย่างบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดในอนาคตอันใกล้ โดย Brandon O'Niell นั้นเป็นผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางที่มีดีกรีเคยถูกเรียกตัวเข้าไปรับใช้ทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่มาบ้างแล้ว โดยเจ้าตัวนั้นเพิ่งจะย้ายไปเล่นในศึกเคลีกกับทีม Pohang เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาหลังจากที่ประสบความสำเร็จในการเล่นในเอลีกของออสเตรเลียด้วยการพาทีมซิดนีย์ เอฟซี คว้าแชมป์ลีกได้ถึง2สมัย สำหรับสไตล์การเล่นของแบรนดอนนั้นก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งทั้งในการเล่นเกมรับและก็การสนับสนุนเกมรุก โดยจุดเด่นของเขาอยู่ที่การหาโอกาสสับไกยิงจากนอกกรอบเขตโทษและก็ยังมีทีเด็ดอย่างมากจากลูกฟรีคิกที่เฉียบคมอีกด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ได้ทำให้ข่าวของเขากับทีมบุรีรัมย์มีความน่าสนใจอยู่มากพอสมควร แต่อย่างไรก็ตามเขาเองก็ยังมีสัญญาเหลืออยู่กับทีม Pohang อีก1ปีจึงต้องติดตามดูกันครับว่าถ้าบุรีรัมย์สนใจนักเตะรายนี้จริงพวกเขาจะสามารถคว้าตัวผู้เล่นรายนี้มาในรูปแบบไหนเพราะว่าถ้าต้องซื้อขาดแบรนดอนเองก็มีราคาประเมินในตลาดนักเตะอยู่สูงถึง 700,000 ยูโรหรือว่าประมาณ 25 ล้านบาทเลยทีเดียว แต่สำหรับในส่วนของแฟนบอลชาวออสเตรเลียแล้วพวกเขาจะมีมุมมองต่อข่าวที่ออกมาในวันนี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นจากพวกเขาที่ผมได้เก็บมาฝากกันดูเลยครับ โดยแฟนบอลคนแรกนั้นได้มากล่าวว่ามีข่าวจากทาง The World Game ว่า Brandon O'Niell กำลังที่จะเซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ถ้ามันเป็นเรื่องจริงเขาก็ควรที่จะเตรียมพร้อมรับแรงกระแทกไว้ได้เลยเพราะว่าที่บุรีรัมย์นั้นพวกเขาไม่มีที่ว่างสำหรับข้อผิดพลาดพวกเขามีความเด็ดขาดอย่างมากกับผู้เล่นชาวต่างชาติที่มีการออกสตาร์ทที่ล่าช้าและจากที่ผ่านมาเรื่องแบบนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาในเกาหลี ส่วนคนต่อมานั้นได้กล่าวว่าเขาเคยเป็นถึงนักเตะที่มีดีกรีทีมชาติออสเตรเลียและก็เคยได้รับข้อเสนอจากทีมในลีกระดับแชมเปี้ยนชิพของประเทศอังกฤษแต่ในตอนนี้เขากลับมุ่งหน้าไปที่ประเทศไทย แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาโต้แย้งไว้นิดนึงครับว่า ถ้ามันมีข้อเสนอมาจากทีมในแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษจริงๆเขาก็น่าที่จะไปเล่นที่นั่นแล้วละ มันก็แค่การปั่นของเอเย่นเท่านั้นไม่ได้มีอะไรที่มากกว่านั้น ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มองว่า ดูเหมือนว่านี่จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่กำลังดิ้นรนมีความต้องการเป็นอย่างมาก ส่วนคนต่อมานี่ได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า มันดูเหมือนว่าจะเป็นการย้ายทีมที่แปลกพิลึกนะ แต่ว่าใครล่ะจะรู้ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไร ในขณะที่คนต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่า มันแน่นอนว่ามันน่าที่จะมีทางเลือกที่ดีกว่านี้นะ ถ้ามองในแง่ของการพัฒนาของเขาทางด้านฟุตบอล ส่วนแฟนบอลชาวออสซี่คนต่อมานี้ได้มาคอมเมนต์ถามครับว่า มันมีตัวเลือกทางช่องใดบ้างสำหรับการรับชมการแข่งขันของลีกไทย ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นถึง Brandon O'Niell ว่า ผมคิดว่าเขาไม่เคยเป็นผู้เล่นที่ดีเพียงพอที่จะไปค้าแข้งในต่างแดนเลย ผมคิดว่าเอลีกมันคือระดับที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขาแล้ว และผมก็มองว่าที่ผ่านมามันเป็นเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมที่เขามีมันทำให้เขาดูดีกว่าที่เขาเป็น ส่วนคนต่อมานี้ได้มากล่าวด้วยความไม่พึงพอใจนะครับว่า มันทำให้ผมผิดหวังสุดๆที่จะพูดว่าเราเตือนคุณแล้วนะแบรนดอน Pohang นั้นห่วยแตก ส่วนคนต่อมาที่เป็นแฟนบอลของทีมซิดนีย์ เอฟซี นั้นได้มากล่าวว่า ผมหวังว่าทีมของเราจะได้แทรกเงื่อนไขส่วนแบ่งค่าตัวเข้าไปในสัญญาในตอนที่ปล่อยเขาไปให้กับทีม Pohang นะ ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงมิดฟิลด์รายนี้ว่า ผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่มีมาตรฐานในยุคของโค้ชอาร์นี่เลยนะ นี่มันจะเป็นอะไรที่สูญเปล่า ผมหวังว่าเขาจะกลับมาที่ซิดนีย์เร็วๆนี้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวคล้ายๆกันครับว่า แค่กลับมาอยู่ที่บ้านกับซิดนีย์ซะเถอะ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวถึงเรื่องนี้ว่า อะไร มันคืออะไร เขาก็ลงเล่นหลายเกมก่อนที่จะมีปัญหาส่วนตัว มันน่าตลกที่เขาทำให้ผมนึกถึงผู้เล่นเกาหลีที่มีความฟิตสุดๆ และก็ต้องทำงานอย่างหนักมาก แต่ในตอนนี้มันเป็นอะไรที่น่าเศร้าที่เห็นเขากำลังที่จะต้องไปเล่นในลีกระดับ 2 ของเอเชีย ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นบางมุมมองจากแฟนลูกหนังชาวออสซี่ ต่อข่าวลือระหว่าง Brandon O'Niell กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ผมได้เก็บมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกหนังในคลิปนี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ